ได้นำพาลูกหลานได้สร้างบุญสร้างกุศล เออบุญที่ยิ่งใหญ่จะเป็นแดนสวรรค์แดนนรกบางคนก็ว่าสร้างแดนนรกทำไมอืมเพื่อให้เจ้าของอยู่สิว่าสั่น ทำให้ คนที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษทำให้คนที่คิดคดทรยศอืม ทำให้คนที่บ่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ตกนรกมกใหม่นั่นแหละหมออืมหมอนรก ไปเบิ่งเอาอืมมาคุ้มได้เรียกเอาอืมทำดีมันทำยากใช่ไหมอืมทำชั่วไปซะเลยคุณเขากำลังเรียตับเรียงเรียไข่เรียไตเรียพุ่งอยู่หันอืมทั้งตัดข้อตัดข้างกันอยู่หันไปเบิ่งเออมักแบบได้เฮ็ดเอา เออในเมื่อเรามีโอกาสเป็นมนุษย์เออว่าอยากสร้างบุญสร้างกุศลว่าอยากคิดดีทำดีก็บ่ต้องเฮ็ดอืม คิดว่าไม่มีนรกหรืออืมคิดว่าสวรรค์ไม่มีหรืออืม สวรรค์นรกมี ผู้ละคนสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเหมือนตอนเฮาเป็นมนุษย์อยู่นี่แหละ เฮาทุกข์ยากแค้นเข็ญเฮาลำบากกายลำบากใจเฮารับกรรมรับเวรก็ย้อนว่ากรรมเก่าเวรเก่ากับมือในเมื่อเรารู้จักว่ากรรมเก่าเวรเก่ามือเฮาสิชะล้างแบบใด เออก็คือกัน ชะล้างจิตใจเจ้าของบ่ให้คุณมั่ว ให้รู้จักเสียสละ ให้รู้จักรับผิดชอบหน้าที่รู้จักบ่ ให้รู้จัก เออคุณงามความดีคนพ่ายเฮ็ดพ่ายสร้างมื่นหูมื่นตาเบิ้งผู้ใดบ่เคยเห็นก็ได้ เออเฮ็ดความดีมันเฮ็ดยาก เออเฮ็ดความชั่วว่าแตะมูเอิ้นชัวปฏิเรามาหันมางี้พุ่นน่ะชนแก้วชนแก้วได้เลยได้เลยแป๊บเดียวไปไปแป๊บเดียวพุ่นน่ะเร็วหลาย หันชวนไปวัดโอ้คือสิยากนี่ละติดติดมองหันติดมองนี่โอ้เด็กนัดผู้นั้นผู้นี้คือถือว่าว่างแล้วเด้อไปซะเด้อ เออไปซะเด้อไม่ได้เตียงอืมเขาว่าเนาะ เออท่านภาพไปให้คุณงามความดีให้ไปบวชไม่อืม เพราะกูว่ามาเข้าวัดเว้ยกูเข้าวัดบ่หลวมว่าฉันว่า เออเวลามือบุญมีงานชนเกี่ยวอยู่หน้าห่านหมอลำบัด เข้าหลงเฉยเหมือน เออมันเป็นจังสันที่คน เอาแต่ความง่ายความยากความง่ายเห็นบอกไม่คู่พระเฮ็ดพระสั่งอยู่จะยากจะง่ายจังได้ก็ต้องเฮ็ดเพราะเป็นผู้นำ เป็นผู้นำที่ดีนี่แหละ คือเสาหลักของประชาชนโอ้ โอ้ รำคาญคนกลางใครมันเป็นหยังดอกนั่นเห็นหูแล้วบ่า ถ้าพ่อบ่เห็นหูบ่ได้แค่มันใช้แม่งกับเบี้ยใช้ตาไว้อืม แกเอาอีหยังมาติดแม่กระเบี้ยบึ้งพึบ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 ตา งามมองได้อีนั่งแหวขอถามเดี๋ยวมันงามมองได้ขอถามเลย ขนาดพ่อนี่บ่แต่งอืมพ่อกันยังรออืมคนกันยังอยากเบิ่งอยากแง่งมันบ่อีนั่งเตียงท้อง
จ้าปู่
อืม เออพ่อบ่แต่งบ่ได้ดอกทำไมนี่ว่าใส่ผู้ยาผู้ยิ่ง เออพ่อมักบ่ใส่คนงามก็มักรู้ ก็บ่ฮู้จักว่ามันใช้ขนตาแล้วมันสิเสียง ก็บ่ฮู้จักว่าถ้าลิปสติกแล้วจะเว้ารู้แล้วมันสิติดปากบ่เป็นผู้ยาผู้ยิ่งยากเติบอยู่เด้เนาะอืม บ่จักตาแลบ่จักตาดำบ่จักไปเฮ็ดคิ้วบ่จักไปโบกหูโบกตาโอ้ เป็นหยังคือว่ากันจะเครียดดังบ่โดนกันไปปาดให้เขาเอามาเรียดเฮ็ดแหลมๆนั่น
ผู้ใดล่ะปู่
จักเฮ็ดเฮ็ดหยัง ไม่เฮ็ดสวยเลย อืม พอจะเว้าได้อืม เขาเฮ็ดหมดบ้านหมดเมืองก็เฮ็ดหมดบ้านหมดเมืองนั่นล่ะก็ฮู้จักอยู่แต่ว่าเกิดเป็นผู้หญิงมันยากปานนี้ตื้อได้ปาดฮอดดังหั่นน่ะอืม เออได้ปาดฮอดหูฮอดตาได้เฮ็ดคิ้วก็ได้เฮ็ดอืมเออ เบิ่งแต่พอว่าเกิดเป็นผู้หญิงเถอะ เป็นผู้ชายอยู่ก่อนนะยืมเนาะ
ครับปู่
เออใช้เสื้อตัวเดียวงั้น ตัวไรตัวไรมาลูกโอ้ลืมใช้ถุงตัวละบ่ได้จะมัน เออเอาผ้าแพร่มัดเอวไปรูดเนาะยืมเนาะง่ายๆแต่ว่าผู้หญิงยากอีหลีเนาะ เออมาเบิ่งแม่คู่แล้วมันบ่ได้ง่ายตัวมาเบิ่งชั่วสิมันงี้ผมอยู่หั่นโอ้ยรำคาญไรชั่วสิเลี้ยวสิชั่ว บัดนี้อีนาง อีนางแหวกก็หาแนวมาเป่าเด้อบัด เป่าให้น้ำลายใส่ในปากบานๆเพิ่นอยากให้มันแห้งเนาะอืม เป่าหัวแม่คู่จะเป็นหยังก็เป็นไข้หรือเป็นหนาวเฮ็ดไปหาบัดนี้ บัดที่เรียกเฮ็ดคือผีเลยยืม
ครับปู่
คือผีออกมาจากขุมนรกใหม่ๆไหมยืม เออนี่ใครไปเบิ่งแม่คู่ตอนนั้นเป็นตาย้านเป็นตาย้านยืม ตอนบ่ทันเอาผมเฮ็ดจังซี่แม่ยืม
ครับ
ว่าผู้ห่างหมดทุกคนเด้อ โดยเฉพาะอีนางการเงา พอเบิ่งแล้วตาเป็นโบกโบกว่า ว่ามันว่าพี่มา สโลมากนะยืม
ครับปู่
เบิ่งบ่ได้ผู้งามผู้ยิ่งอืม แต่ว่าแต่งแล้วก็บ่รู้บ่อยๆนี่ล่ะเออก็เป็นตะเบิ่งของเขาอยู่ดอกอืมแต่ว่าพอหุนหวยหลายชั่วสิมาถ่าชั่วสิเรียกอืมชั่วสิมาแต่งองค์ทรงเครื่องเอาดอกหมอกดอกไม้มาเสียบหัวอีกเด้อบัด อืมแหละอืมแหละอืม เออก็ก็มั่งหัวกูอีกแล้วว่าฉันไม่คู่ว่าบ่ต้องเอาตากูออกอืม ถ้าดิสติงามไปได้กับปากกูออกหมดดิสติว่าซั่นเออสิให้ดอกแข้งจักบาทจัง อืมก็เครื่องมาก็ยังเครื่องเนาะอืม ดิสติเนี่ยอืมรอได้จักบาทอียังบ่จะเก่าแพงปานใดดูมันราคาแพงปานนั้น
ร้อยเก้าสิบปู่
ร้อยเก้าสิบ
จ้า
มันถูกตัวน่ะอู้ งั้นว่าแพงมาดูยืม
ถือแล้วปูถือแล้ว
ถือกมันบ่ปู
ร้อยเก้าสิบมาดูว่าแพงโอ้ บ่เนี่ยพ่อให้เพิ่มก็ได้
จ้าปู
อืม สิให้ติ๊บอยู่อืมเคยติ๊บอีนั่งปากเวลาอยู่มันแตงให้เมื่อคู่มันต้องเห็นหน้าไงเวลามันท่าปากเมื่อคู่มันอาฟอมแล้วยืมอ่ะ มันเห็นปากนะแม่คู่ แม่คู่มือมือมือ รู้จักแค่ มันกระบอกเฮ็ดตาเนี่ย เรียกขึ้น ไม่ทุกรูปแบบเนาะการแต่งโอ้ยพอมาจิ้มตาเขาแล้วเนาะ จะได้เอาไปชัวไอ้ชัวดำๆนะมั้ยเออมันบอกไปเชื้อโรคบอก เขาเอิ้นให้ได้บอก มันอีหยังก่อน
อายไลเนอร์
อะไรเนอะ
จ้า
โอ้มันคือมันคือแปลกปันคืออะไรเนอะท่าตาคน เออ โอ้ยากเด้อจะเป็นผู้ยิ่งเด้อลูกเด้อ แต่ว่าการเงี้ยกับพยายามมือ
พยายามเป็นหยังปู
อยากเป็นผู้ยิ่ง ให้มันเต็มร้อยแต่ว่าเสียใจด้วยเขาตอนมาแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว
เออการเงี้ยเอออืม เอออีนั่งบักหัวหงองพอบ่มาเนาะอืมบ่ได้เซลเลย เออเว่าไปจังซั่นล่ะอืมผู้เฒ่ามันมักเว้ามักจมก็ยืม
ครับปู
รำคาญอดเอาเด้อยืมเด้อ
ครับบ่รำคาญหรอกปู
อืม คันรำคาญอืมยืมรำคาญอยู่บ่ยืม
บ่ครับ
คันรำคาญบ่ได้ยืนรำเด้อลูกเด้อ
ครับ
คิดออกบ่ได้ยืม รำก็คือว่ายืมรำคาญ เออมันบ่ได้ก็ยืนรำก็คือว่ายืม
ครับ
เท่ดีบ่ยืมว่ะ
เจ้ครับ
อืมมันเปิดกันอารมณ์ อย่าขี้เกียจยืมอย่าขี้เกียจอืม
บ่ได้ซีเรียสครับ
อย่าหนาบูดเด้อยืม
ครับ
อืมอย่าหุนหวยเด้อยืม
บ่หุ่นหวยครับ
ความดันจะขึ้นได้อืม
ครับ บ่ได้รำคาญ
เออ ขั้นรำคาญน่ะอืม
บ่ได้เกินลำนะปู
ขั้นรำคาญก็ยืนรำโลดเด้อผู้ใดรำคาญน่ะอืมแม่นบ่อีนั่นจ้อยอืมไปใช้ล่ะ
ครับ
ปูเหรอแม่
โอ้ยจะไม่จ๋าบ่มวนเนาะไปจะผัวบ่หักเนาะยืม จ๋าอืม
ข้าคำสร้างปู
จ๋าอืม
จ้าเก้า จ้าเก้าศูนย์เตวันนั้นละปู
บ่จะผัวบ่มากไรอืมเออไปจะบ่ได้ผัวอีนั่งจอยอืม โอ้แม่นอยู่ดอกแต่บอกก็บ่มวนมันพ่อก็บ่เอาอืม ใครเดี๋ยวจะมาหาพ่อน่ะนะพ่อจังหักอืม เอาผัวผัวบ่หักเด้อจอยเอ้ยบ่บ่ม่วนอืมหนึ่งเขากับหนึ่งข้าวสารเนาะอืม มันเป็นแค่อย่างนั้นอืม เอาพ่อเว้าเรื่องนี้คือเฮ็ดจังไดเมื่อครู่ว่าคือเว้าหยอกคนเมื่อทุกคนบ่ โอ้ยก็ให้เว้าน้ำได้เกมเอ้ยแต่หมอรำขึ้นห้างก็ยังไม่พิธีกร
ครับ
อืมก็ยังประกาศอยู่ดิ ขึ้นไปว่ามันร่ำเอาร่ำเอาร่ำเอาเลย
ครับปู
ต้องมือพิธีกรมือกาวข้ามมันข้ามมือมืออยู่วงนั่นมืออยู่วงนี่มือนี่หมอรำสมจิตบ่อท่อมือนี่พบกับแม่คู่หอมหวนแล้วก็มือปลาร้าแคบปลาร้านัวพวกนี้อืมเขามือพรีเซนเตอร์พ่อเป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่คู่ไหน
ครับปู
เมื่อนี้พ่อถึงมาประกาศเรื่อง
ปูสิประกาศที่ปู
ขายปลาร้าให้แม่คู่แม่คู่ขายหยาขายค่าพ่อขายดี
ขายขาย
ขายบ่แพงขายเลยขายปานเทน้ำเททา
ขายให้ถูกๆแล้วปู
เตรียมตัวเด้อเบิดผู้ได้เสือปลาร้ามาปลาร้าเก้าสิบขวดบาท
ปลาล่าเก้าสิบขวด
เออพ่อนี่ ขายเหมือนกันหมดเลยนะกึม
ครับปู
ไม่แค่เก้าสิบเลยกึม
ครับ
เอาตั้งไว้แบ่งพ่อคือขาย อืมขายไงอืม เออผู้ใดผู้ทั้งโทรศัพท์ก็บอกเขาผู้ใดคือเอาบอกมา
เอ่อเจ๊สาลิสาจ้ะปู่
แค่ที่ขาบอก
ค่ะปู่
ให้แค่ที่ขาก่อนอืม
ค่ะปู่
เพราะว่า ไม่ขายเกินกำหนด แล้วก็ขายให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินให้มีเงินมีทอง กินแล้วจะได้รักษาสุขภาพน้ำผู้ใดเป็นเบาหวานก็หายเยี่ยม
ครับปู
ผู้ใดผัวบ่หักผัวบ่หลงก็สิหลงในครั้งนี้อืมผู้ใดกินแล้วบ่เคยถือเลขมากินปลาร้าไม่คู่ของหัวรับรองว่า คือเขาทั้งบนทั้งล่างไว้เยี่ยม
สาธุสาธุปู
ไม่คู่ว่าจะโฆษณาเกินจนเขาจับปากเจ้าบอกว่า เอาพ่อบ่ได้เว้าเกินจริงพ่อก็เว้าของพ่อเนาะอยู่มั้ง
ครับปู
ก็แล้วแต่สื่อคือก็บ่คือก็แล้วแต่เอาเมื่อบ้านก็ได้เด้อค่ะ เครียดก็ได้เด้อยืม
อย่าเครียดต่อปู
ว่าว่าเขาหูน่ะว่าให้จักตู่ก็ได้ปะเอาไปเดี๋ยวเมื่อบ้าน โอ้ยพ่อจะคือจังขันขอว่าฉันยืมยืมกล้าคือรู้บอกว่าแดกพ่อยืม
กล้าครับปู
เขาเขียนว่าน้ำปลาร้าสูตรปรุงรสตาหอมหวนชวนรับประทาน เพียงขวดละ สามสิบห้าสามขวดร้อยแต่วันนี้ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย ปู่สมนาคุณขวดละ ลืมฟังได้ว่าน้องลืมผู้ใดคือเป็นผู้แหกหมายที่นั่งชาลิสาบอก
ค่ะปู่
ชาลิสาหรือ
จ้า
เตรียมตัว เตรียมตัวเด้อขวดเรียกแหกหมานได้ ขวดละ เก้าสิบบาทนานขายคือคักขึ้นเนื้อเอาเอาไป
ขายถือกันมาปู
ว่า
บ่ได้ทอกันเมื่อเด้อเตียงเอ้ย เออจะมาหัวขวัญเขาตรงนี้อืม
แสงอรุณค่ะปู่
เออแสงอรุณบ่อืมนี่แสงอรุณกันหาจิตเตรียมตัว อืมบ่คือกันเด้อเอื้อม
ครับ
อืมขวดนี้มันขุ่นโพดอืมต้องขายให้อีนาง อะไรนะ
แสงอรุณ
แสงอรุณเก้าสิบบาทคือกันมันขุ่นมันขุ่นอืมเก้าสิบคือกันอืม เตียงเอ้ย
จ้าปู่
เออนั่นคือผ้าพรบ่ คือผ้าพรเตรียมตัวนะลูกนะอืมบ่อยู่ทางไก่มันบ่อืม
ค่ะปู่
เออมันตกแต่ก่อนนั่นก่อนต้องเขย่าก่อนนะลูกเด้ออืมเขย่าก่อน ขวดนะอืม เขาทางไก่บ่
จ้าปู่
เก็บถือ เก็บถือเลยขวดนี่เยี่ยม
ครับปู่
เยี่ยมว่าจะหอดถูกง่ายเด้อ เขาไผอือบ่ เอาทางไก่ก่อน
เจ็ด
มือไผอือ
กีดากีดาผ้าจ้ะปู่
นางจิดาภาวิชาราชป้าใช้ต้มใช้เกียงใช้ออมผัวหักผัวหลงกินแล้วยืมเอ้ย แซ่บนัวจะบอกไผยืม
ครับปู่
จิดาภาวิชาราชสงสัยจะได้เหมาปลาร้าพอหวดนี่เด้อ
สาธุสาธุครับ
อืม แต่ว่าขั้นเหมาพอเอารู้ละ เท่าใดหูจักบ่ รู้ละเก้าซื้อ เก้าซื้อ จิดาภาวิชาราชแต่ว่าหันเอาคนเดียวพ่อให้เจ๊คือเด้อเอาพ่อรถให้รถให้ได้เจ๊คือ
จ้า
ครับปู่
ถือว่ากันเองเนาะ ขายง่ายคือหยัง
ธิดาพร
อันนี้นางชฎาพร อืมอันนี้ก็ทั้งไก่บ่น
เจ้าค่ะ
อืมทั้งไก่มันเสียค่าช่วงแล้วยืมเจ๊คืออืมเจ๊คืออืม
ครับปู่
แต่ว่าพวกกันเองนี่มันนั่งอยู่กับพี่ก็พอว่า อันของไผ่อือทั้งไก่อืมทั้งไก่ผู้ใดอือ
บอกทำไม
หมดแล้วหรือหาม
ครับ
อืม เอาของอ่อนนิชาบ่ นางอ่อนนิชามาจากกรุงเทพคุณเรือหำสงสัยจะได้เหมาปลาร้าลงไป
ครับ
อืมมันไก่เนาะ โอ้ชีวิตโตนว่าเอาหลายดอก เอาชื่อๆดอกเรื่อง
ครับปู่
อืมเอาชื่อๆเนาะนางอ่อนนิชาเนาะสิบเจ็ดบาท
ครับ
สิบเจ็ดอืมเขามาจากไหน เอาพูดอยู่เมืองนอกคือได้เก่าคือพอก็แล้วแต่อืมแต่ว่ามันบ่ได้คือกัน อันนี้ของผู้ใดบ่ เหมือนเราบอกทุ่มไร่เส้น บัดนี้คือเอาทุ่มนั่งอยู่นี่ได้บัดเตรียมตัวได้บัด ผู้ใดยานก็มูผู้นั้นก็จะได้ร้ายก็มู แม่บ่เอื้อม
แม่นอยู่ครับ
โอ้ยเอาหำก่อนดอกเว้ย หำมาแต่น้ำพองเนาะแต่มึงอยากได้คน